เชเชนี่คือเมนูของเราในรอบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือชีสที่อยู่ด้านในอร่อยมากมันไม่ครบเซตจริงๆ It doesn't hurt you?
No!
Why does it hurt me?
Because you're a
I'm a what? I'm a what? I'm a what? <laughs> Today, what are we gonna be making?
I'll say today we are going to sandwich with tomato, mustard, lean Virginia ham, and two kinds of cheddar cheese. And this sandwich we're going to pan fry and we're going to roast inside the oven so it's nice and crispy and all the cheese melts.
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะคิดว่าการทำแซนด์วิชเนี่ยก็แค่เอาขนมปังใส่แฮมใส่ชีสเข้ามาแล้วก็กินได้เลยอันนั้นคือวิธีการของผมที่ทุกคนหรือคนทั่วไปเขาทำกันใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับคุณพ่อของเรานะครับจะมาสอนพวกเราวิธีการทำยังไงแบบสไตล์ที่แบบเหมือนทำที่โรงแรมหรือที่ร้านอาหารที่เขาทำกันที่เราสามารถทำที่บ้านของเราได้และมันก็จะอัพความอร่อยของเราในการทานแซนด์วิชของเราอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าอย่างนั้นน่าจะสงสัยกันแล้วว่ามันทำกันยังไงนะครับเราเริ่มกันเลยดีกว่ามา
Okay. มีอะไรอีก
จะเอาอะไรล่ะ
ไม่อะ
ไม่เอาแล้วเหรอเหนื่อยยัง
No, ไม่เหนื่อย but it's okay.
ไม่เหนื่อยอะ
หิว
<laughs> หิวแล้ว โอเค
Okay, so what we do, I bought beautiful sourdough bread.
โอเค
Okay, so we're going to make the sandwich like this. We're going to cut the
Sourdough bread. What other kinds of breads are there like normally?
hundreds of kinds of breads. I don't.
Okay, what were the main ones? Like
Whole wheat, white, sour bread, multigrain, raisin, walnut, olive oil, olives. Oh, so many.
เนี่ยล่าสุดผมไปที่สเปนมารู้ไหมว่าเมนูที่อร่อยที่สุดคืออะไรรู้ไหมตอนเช้าเนี่ยเขาจะเสิร์ฟแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับแฮมสเปนนะครับก็คือเป็น tomato bread นะครับก็คือ
Oh yeah, that's good.
that's amazing, it's so good.
That's good. That's good.
คือเนี่ยก็คือเอาตัว tomato เนี่ยตัว <laughs> มะเขือเทศนะครับเอามาแบบว่าผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงแต่ว่าเอามา spread เป็นเหมือนแยมอ่ะแล้วก็กินเป็นอาหารเช้าแบบโอ้โห
That's very good.
เมนูง่ายๆแต่ว่า creative แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะแฮมของเขานะครับจะมันเขา
Okay.
what is the special ham, the Spanish ham, what do they call it?
Iberico.
Iberico?
Iberico.
Iberico?
Iberico.
Iberico ham.
I-B-E-R, I think I-C-O, Iberico.
อ่าใช่
Like Parma ham, right?
It's kind of like Parma ham แต่ที่นี่แพงมากเลยคือแค่ซื้อแค่แบบว่าหนึ่งแบบแผ่นเนี่ยเป็นพันเลยนะนี่ก็คือแต่เนี้ยจะเป็นแฮมอีกแบบหนึ่งนะ ครับ
No, not like this.
What ham is this?
This is lean Virginia ham. You can buy in the supermarket here. It's fantastic.
But this is your favorite.
Oh, yeah, I love it. I love it. I love it.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ คือสังเกตไหมคุณพ่อเนี่ยเวลาใช้เนยเนี่ยบางคนเวลาซื้อเนยมาเนี่ยจะใช้วิธีการตักแล้วก็เอามาทาถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเพื่อจะให้เนยอยู่กับเราได้นานๆอย่างยั่งยืนนะครับ คือใช้วิธีการ scrape เนี่ยการขูดครับ การขูดเอาแค่ปลายบนของเขาออกมา แล้วมันจะทำให้การ spread บนขนมปังของเราอ่ะมันง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะถ้ามันเป็นก้อนเนี่ยแล้วมันแข็งเนี่ยมันใช้เวลาและใช้น้ำหนักต้องรอมันละลาย แต่ถ้าทำวิธีนี้มันสามารถที่จะลงขนมปังของเราแล้วก็ทานได้เลย โอ้โห น่ากินแล้วอ่ะ
Well, it should do when it's cooked, right? Okay. And then I got a little job for you to do. Bring the cheese grater.
Again <laughs> ตัวนี้ดีมากเลยนะ
<laughs>
คือลองเลยสิ ถ้าเกิดว่าเราจะ slice cheese ใช่ไหม ใส่ใน sandwich ของเรา เราจะเอาเป็นชีสก้อนใหญ่ จะเอาเป็นเส้น จะเอาเป็นเล็กๆ เป็นฝอยๆ ก็ได้ เลือกได้หมดเลย Why do we have to put the sandwich in the fridge?
Want to set it, want to let it settle a little bit, want to let it settle a little bit.
ก็คือเอา sandwich ไปใส่ในตู้เย็นก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันเซ็ตสักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มอุณหภูมิให้มันเย็น แล้วก็เอาไปใส่ในเตา เพื่อให้มันร้อน ผมก็งง So we're gonna cool it and then heat it,
What?
the sandwich.
Yeah, we're going to cook it. We're going to put it in the fridge a little bit, let it settle, and then we're going to heat it. Then we're going to cook it.
อ๋อ ก็น่าจะนะ <laughs> น่าจะเป็นเคล็ดลับหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าก็เพิ่งรู้ว่าอ๋ออาหารบางอย่างนะ มันต้องเอาไปแบบว่าทำให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำให้ร้อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วแล้วก็เลือกอันใดอันหนึ่งไปเลยนะครับ ก็คือก็เป็นขั้นตอนเนาะ คราวนี้เราเอา sandwich ที่เราเอาไปใส่ตู้เย็นมานะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะทอดมันแล้วนะครับ โอเค here you go.
Okay, so what we're going to do, we got the sandwich done. Oh, yeah.
จริงๆแบบนี้มันก็กินได้แล้วนะ ปกติถ้าทำเองก็เอา sandwich มาประกบประกบประกบแล้วก็กินได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งและจะ up game ความเป็นเชฟของเราอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูขั้นตอนต่อไปเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ
Can I get something from there?
Yeah, go.
The spatula.
The what?
The black handle on the table.
This? What is it called?
Yeah. A spatula.
Spatula.
Yep. Okay, so
Spatula เหรอ ไม่เคยได้ยินเลย Spatula.
And then we need to flip it over, put it in the oven because we need to get the center of the...
Whoa, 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 whoa. Is it okay?
Sure, it's fine. No problem.
It doesn't hurt you?
No!
Why does it hurt me?
Because you're up.
I'm a what? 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 <laughs> เอาแล้วแต่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มเห็นเองแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะภาพมันไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันก็เหมือนพ่อลูกทั่วไปแหละ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนชอบแหย่ชอบเล่นมากเลยนะ คือผมน้อยมากที่จะเห็นเขาอารมณ์เสียแบบน้อย แต่เวลาขึ้นอ่ะขึ้นเลย ครับ แต่จะเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่ซอฟต์แล้วก็แบบคือตามใจทุกคนใครพูดอะไรอาจจะมีการต่อต้านเล็กน้อยช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วก็ยอมทุกอย่างเป็นคนที่ยอมทุกคนในบ้านนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ แล้วทุกอย่างที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะเริ่ม melt นะครับ ก็เริ่มละลายตัวชีสตัวแฮม แล้วก็แม้กระทั่งตัวมะเขือเทศนะครับ ก็คือเริ่มที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนพอโดนความร้อนแล้วมันก็จะละลายอย่างที่เห็นปุ๊บปุ๊บโอเค
Lovely. Lovely.
โอ้โหโอเค ว้า
Okay, leave it like that. Okay, so now we're going to pop it in the, turn off the gas.
โอเค
This we're going to put on the top.
โอเคนะครับ แล้วเราก็จะใส่ฟอยล์ปิดไว้ก่อนนะครับ And then you put it with the whole thing like this.
In the oven. Yeah.
That's okay?
Yes. In the oven.
No.
Okay.
ใส่ทั้งกระทะอย่างนี้เลยเหรอ
Yeah, just 5 minutes.
ไปอยู่ไหนมาวะชีวิตนี้ <laughs> เพราะจริงๆคือเขาทำที่บ้านนะ ไม่เคยเข้าครัวเลย เป็นแบบ โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาเคยเข้ารอบเดียวแล้วก็ไม่เข้าอีกเลย เชดเชดโอ้โหต้องทำให้มันน่าทาน
Maybe we can put like that.
โอ้โห
Maybe we can put that.
วู้ฮู้
Yeah, there, yeah, wait, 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 wait.
เดี๋ยวเราจะแง้มให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่เดี๋ยวดูนะ โอ้ยโดนพ่อด่าแน่นอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งชึบเห็นไหมครับ นี่คือชีสที่อยู่ด้านใน พอเราเอาไปใส่เตาอบแล้วก็เอาไปทอดแล้วมันจะลักษณะประมาณนี้นะครับผมสุดยอดมากๆเลย ขั้นตอนสุดท้ายในมื้อนี้ของเรานะครับ เราก็จะมี ham and cheese and tomato นะครับแซนด์วิชเสิร์ฟพร้อมกับดองทั้งหลาย แล้วก็มีมันฝรั่งทอดก็คือ crisp and our ซุปนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เราได้มีการสอนนะครับว่าการทำซุปให้ healthy ยังไงนะครับ และรอบนี้นะครับ เราก็ทำให้ซุปของเรา unhealthy ขึ้นมานิดนึง
Not unhealthy, but a little bit more different.
A bit more different นะครับ ก็คือไม่ใช่ผักล้วนๆ แต่ว่าเพิ่มครีมเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนรสชาติมันนะครับ จริงๆ เรามีเมนูเดียวแล้วเราใส่ ingredient เข้าไปอีกนิดเดียว มันก็คือเปลี่ยนเมนูเลยนะครับเทเรเทเรนี่คือเมนูของเราในรอบนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องชิมตัว sandwich กับซุปของเราที่มีครีมเพิ่มเข้าไปนะครับผม
Eat with the pickle as well.
อร่อยมาก เพื่อไปตัดรสสักนิดนึง right เหมือนน้ำยำอ่ะ ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหม เรากินซีฟู้ดแล้วก็เราก็จะมีน้ำยำอยู่ข้างๆ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะ ฮะ เหมือนกิมจิใช่ไหมเราไปกินอาหารเกาหลีแล้วก็นี่ก็จะเป็นกิมจิอยู่เพื่อตัดรสใช่ไหม พวกขออนุญาตเรียกว่าเมนูดองทั้งหลายแล้วกันนะครับ
Kimchi?
It's like when you have Korean food, when you have kimchi on the side to
Oh yeah, it makes it different. Yeah.
makes the taste different.
Sure.
See? Yeah, you learn from me.
That'll be the day.
<laughs> อร่อยมาก แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ ซึ่งคุณพ่อก็สอนไปแล้วนะครับ ว่าทำยังไงอย่างถูกต้องนะครับ มันไม่ครบเซตจริงๆ นะครับ โอเค that was very very amazing. Thank you, Father.
Okay, thank you, son.
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์มานะครับ เพราะฉะนั้นฝากติดตามต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดตัวกระดิ่ง ใช่ไหมตัวกระดิ่งนะ เพราะว่ากระดิ่งเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยมันจะขึ้นที่หน้าจอของเราแล้วเราก็จะไม่พลาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ แล้วจะบอกกับกระซิบกับทุกคนว่ากำลังจะทำรายการเพิ่มด้วยนะใน YouTube เพราะฉะนั้นฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ thank you for today มาก ๆ เลยหวังว่าทุกคนจะชอบ
Okay, thank you, everybody. Yeah, good job.
เมนู ของเราในวันนี้นะครับ thank you นะครับ แล้วเจอกันใหม่รอบหน้านะครับผม บ๊ายบาย คือรู้ไหมว่า ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอะผมว่าผมหนักประมาณ100 โลแล้วอะ อยู่บ้านเนี่ยพูดจริงๆ ผมพยายามบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ต้องออกกำลังกายคือต้องขอบคุณวงการบันเทิงที่มันคอย push เราเพราะว่าเดินเข้าไปในกล้องถ่ายก็แหมน้ำหนักขึ้นอีกแล้วนะวันนี้อ้วนขึ้นนะวันนี้อ้วนขึ้นนะทำให้เราต้องกลับไปวิ่งตลอดเวลาเลย